สวัสดีค่ะวันนี้แม่ซื้อของเล่นมาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ นี่มันก็จะเป็นของเล่นแบบนี้แต่เราจะมาแกะนะคะ ต้องแกะซองนี้ก่อนถึงจะได้ค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ นี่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 นะคะ มันก็จะเป็นของของกินบาร์บีคิวนะคะ เป็นย่างเป็นย่างบาร์บีคิวนะคะ เป็นย่าง อุ้ยมันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รอใจเย็นๆอย่าเพิ่งดูนะจ๊ะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะลองให้ดูเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย ก่อนอื่นเราต้องแกะแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องเขาติดค่ะก่อนที่เขาต้องเราต้องนี่กันนะคะ มันต้องติดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวของเล่นมันจะหล่นนะคะ นี่หนูจะ นิ้วหนูอ่อนแล้วค่ะ แต่แต่เราต้องทำนะคะเพราะว่าเราจะคลิปอ่อนทำอู้ มันต้องประกอบนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ อู้ ว้าว เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้แล้วก็จะเอาจานก่อนนะคะ นี่ค่ะเอาจานได้แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะถ่านเราเอาไว้ใส่ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็เอาไว้ใส่เรียวก็จะมีอันนี้ด้วยนะคะ ลูกชิ้นลูกชิ้นค่ะ นี่เราก็จะมาเรียงก่อนนะคะ นี่เราจะเรียงตรงนี้นะคะ เรามีจานนี้อยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้าจานไม่พอก็ใช้อันนี้ต่อค่ะเดี๋ยวต้อง นี้ก่อนนะคะ ต้องใช้กรรไกรค่ะ แต่เด็กๆห้ามทำเหมือนหนูนะคะ เพราะว่าหนูใช้กรรไกรเป็นค่ะ เด็กๆทุกคนถ้าหาทำมา อันนี้แกะเสร็จแล้ว อันนี้ประกอบเสร็จแล้วเมื่อกี้พูดผิดนะคะ เรามาจะมาแกะอันนึงนะคะเหลืออันนึงเพราะว่ามันมีสองอัน นี่เราจะมาแกะกัน ชุบ หนู แป๊บนึงนะคะหนู ประกอบเราเสร็จแล้วนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่เราอ่ะจะ จะจะอันนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะจะเรียงค่ะแล้วเราจะเรียงกันเลย นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะมันก็จะได้เท่านี้นะคะ แต่จะมีอันนี้ด้วยนะคะใส่ตรงนี้ ต่อไปเราก็จะมาเรียงอันอื่นกันเลยนี่นะคะ เอานี้นะคะแต่ว่าเราต้อง โอ้ย จับแป๊บนึงนะคะ ลูกชิ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกชิ้นอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ แล้วก็จะ นี่วางตรงนี้ดีกว่า เสร็จแล้วต่อไปก็มาเรียงของกันเลย เราต้องเอาของออกไปก่อน นี่นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปลูกลูกชิ้นน่ะมันยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเราอ่ะจะมาจะมานี่นะคะ รีวิวน้ำน้ำอันนี้น้ำรสมะม่วงค่ะ อันนี้น้ำเป๊ปซี่ค่ะ นะคะก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ซอส เออพริกนะคะพริกแต่มันจะเป็นพริกที่มันโรยค่ะ ไม่รู้อะจำไม่ได้ค่ะ ไม่ต้องรีวิว อันนี้มันคือแต่มันหนูรู้จักอยู่นะคะ แต่มันจำไม่ได้แล้วค่ะ นะคะ อันนี้ อันนี้ทำไม่ได้นะคะเนี่ย อันนี้จะคือ น้ำมันค่ะ น้ำมันนะคะ แล้วอันนี้จะคือ กระเทียมค่ะ อันนี้ก็คือมะเขือเทศมะเขือเทศ อันนี้ก็มีค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะจัดตามรูปนะคะ นี่นะคะเราก็จะ อุ้ยลูกชิ้นสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานี่กันเลยนะคะ ปิดลงอันไหนกินแล้วก็ทิ้งนี้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวน้องอิงขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมากินลูกชิ้นแล้วก็บาร์บีคิวก่อนนะคะ บ๊ายบาย คิดอาทิตย์